สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Sims 2 20 in 1 นะครับพบกับผม Magic Fluke กับตอน วิธีการปรับการ์ดหน้าจอให้สูงขึ้นนะครับ ซึ่งเรื่องการหน้าจอต่ำเนี่ยจะเกิดขึ้นสำหรับการ์ดหน้าจอไม่ใช่กราฟิกต่ำๆเนี่ย ก็จะเกิดขึ้นกับการ์ดหน้าจอต่ำๆอย่างเช่นคอมผมนี้นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆประสบแบบ เหตุแบบนี้นะฮะก็ มาลองทำกันเลยดีกว่านะฮะคือตั้งค่ากราฟิกให้สูงขึ้น ซึ่งการตั้งค่ากราฟิกเนี่ย เราควรตั้งใน ไม่ควรตั้งในที่ตรงนี้นะฮะ เมืองละแวกบ้านนะ เพราะว่าสังเกตเลย เงาตรงนี้มันจะปิดนะฮะ อันนี้ก็เหมือนกัน ครับ โหมดสร้างครอบครัวเนี่ย มันก็จะบล็อก ซิมรายละเอียดวัตถุของซิมนะฮะ ซึ่งเวลาเราสร้างซิมอย่างเงี้ย มันจะทำให้เราเห็นว่าทำไมซิมมันดูดีกว่าอะไรนะ มันแบบนิ้วมันไม่ติดกันอ่ะ เห็นไหม จะเห็นว่านิ้วมันไม่ติดกันนะครับ สังเกตดูดีๆ อ่ะฮะ ซึ่ง แต่ว่าที่เหลือมันแบบรายละเอียดวัตถุต่ำมันไม่เหมือนของผมใช่ไหมฮะ ก็ประมาณนี้ใช่ไหมอ่ะฮะ ให้เราไปยัง โหมดเล่นซิมนะฮะ หรือว่าเข้าไปที่ครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งก่อน โอเค เมื่อเราเข้าผมในที่นี้ผมเข้ามาครอบครัวของรัตเทอร์ฟอร์ดนะฮะ ก็ เรา ก็มาที่ตั้งค่านะฮะ ไม่ใช่แค่ว่าเราจะต้องเข้าครอบครัวอื่นนะ เวลาเราสร้างสมมติจะสร้างบ้านอย่างเงี้ย เราก็สามารถปรับตรงนี้ได้ครับ ขอให้เราเข้ามา หน้าตรงนี้ก็พอ โอเค มันจะไม่บล็อกอะไรเลย ก็คือเหลือแค่ว่าเราต้องปรับให้มันสูงขึ้น โดยที่เราต้องปรับเงาสูง แสงสูง พวกนี้เอาสูงให้หมดนะครับ โอเค เปิดการสะท้อนด้วยเนาะ โอเค เราจะมาดูว่าซิมจากที่ว่า มือติดกันอย่างนี้ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ โอเค ก็ กดใช่ พอกดเสร็จแล้วปุ๊บนี่ จากนิ้วมือซิมที่มันติดกันเมื่อกี้ ก็จะดูดีขึ้นแล้ว แสงและรายละเอียดของวัตถุก็จากว่าบ้านที่ทึบๆเมื่อกี้ก็จะกลายเป็นบ้านที่สว่างนะ แล้วมันจะมีอย่างหนึ่งก็คือว่า คุณจะสังเกตเห็นว่า สมมติถ้าผมซื้อ โอเค ผมได้รูปตู้ปลามาแล้วนะครับ นี่ ซึ่งข้อเสียของคนที่การหน้าจอปรับต่ำนะฮะ เนี่ยลองใส่ซื้อปลามาใส่ดูนะฮะ ซึม ปุ๊บ เอ้า ปลาหายไปไหน ปลาหายไปไหนเนี่ย ก็คือว่า สำหรับคนที่การ์ดหน้าจอต่ำอย่างผมเนี่ยนะฮะ โอ้ยคอมผมมันไม่ดีแต่ว่าเล่น The Sims 2 ได้แบบไม่กระตุกกว่าเกมอื่นก็ดีแล้วอย่างเงี้ย อย่างเช่นเคาน์เตอร์ยังเล่นกระตุกเลยครับ โอ้ยบ้าตาย โอเคสำหรับคนที่การ์ดหน้าจอต่ำนะฮะ มันจะมีตัวหนึ่งที่คอยบล็อก อะไรอะรายละเอียดบางส่วนเพื่อให้เกมของเราอะเล่นแล้วมันไม่กระตุกนั่นเอง ซึ่งจะเกิดปัญหากับการ์ดหน้าจอต่ำ ซึ่งไอตัวที่บล็อกเนี่ยเขาเรียกว่า shaders นะฮะ ซึ่งให้เราใช้สูตรเนี่ย use shader ใช่ปะ แล้วก็ไม่ให้มันใช้ L L A A A ไม่ให้มันใช้นะฮะ ก็เปลี่ยนเป็น false นั่นเอง ครับสำหรับใครที่มองไม่เห็นหรือว่าอะไรนะครับ ก็ ให้ไป เอาผมจะวางสูตรไว้คำใต้ คำอธิบายของ YouTube นะครับ ก็ มันจะอยู่ตรงนั้นแหละ โอเค พอเรากดไปปุ๊บ ก็คือว่า shader เนี่ย ที่เราตอนนี้คือเราใช้ shader ในการปิดรายละเอียดซิมบางอย่างนะฮะ เพื่อที่ว่าอะไรอะ ให้เกมมันมีคุณภาพขึ้น แต่ว่าถ้าเราอยากจะเปิดนะฮะ ก็ต้องให้กด false นั่นเอง เป็น false นะฮะ false ที่แปลว่าไม่อย่างเงี้ย โอเค กด enter ละ ซึ่งสำหรับการหน้าจอที่ต่ำมากๆอย่างผมนะฮะ ไม่ต้องห่วงฮะว่ามันจะ <laughs> โผล่มาหรือเปล่านะฮะ แต่ว่า รายละเอียดซิมบางอย่างก็จะดูดีขึ้นนั่นเอง ซึ่งนอกจากว่า shader จะบล็อกไม่ให้ปลาออกมานะ มันยังบล็อกการสะท้อนของน้ำซะอีก ซึ่งดูน้ำของหน้าจอผมนะฮะ ดูเต็มๆเลยฮะ นี่ shader มันไปปิดนั่นเองฮะ แต่ถ้าเราใช้นี่ปุ๊บ เออ true อ่ะ นี่ แม้ว่าผมจะปิดมันขนาดไหน หรือว่าปิดแค่ไหนนะฮะ ปิดการใช้ shader เนี่ย อะไรสักอย่างนี่แหละ ก็ มันก็ไม่ให้การหน้าจอผมมันดีขึ้นเลยนะฮะ ซึ่งผมว่าดีแค่นี้ก็คือบุญของผมแล้วเนี่ย ก็คือว่าการหน้าจอของผมเนี่ยมันต่ำก็คือมันเป็น on board อะเนาะ ก็ใช่ฮะใช้จากใช้เอ้ยใช้ขนาดใช้ จากเมมมะเนี่ย โอ้โห ครับ ทีนี้เราก็สามารถสร้าง ซิมที่มีรายละเอียดดีๆนั่นเองนะฮะ อ่ะฮะ ก็เราจะเห็นว่าเรื่องตาพวกนี้ก็จะดูดีขึ้น มันจะดูแบบดีขึ้นอะ นี่ หวังว่า เรา จะสามารถแบบสร้างซิมที่น่ารักน่ารักได้นะฮะ ซึ่ง ผมจะลองสร้างโดยที่แบบ เอ้ย นี่ก็น่ารักแล้วนะ แค่ริมฝีปากมันใหญ่ไปหน่อยเฉย แต่ว่าคนที่ริมฝีปากใหญ่ไม่ใช่ว่าไม่มีเสน่ห์นะ น่ารักดี ครับก็ต้องขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณครับ